สวัสดีจ้า พบกับเราค่ะเราของเล่นมากมายเลย และมีตัวนี้เจ้า brachiosaurus โอ้ วิมันเหมือนออกไข่ได้ด้วยนะ เรามาลุ้นกันดีกว่าเราจะมีไข่ไหม เฮ้ยโอ้เป็นไดโนเสาร์แบบนี้เนี่ยออกไข่ตรงนี้ เดี๋ยวมารอดูกันมันจะออกไข่ยังไง ว้าว ออกยัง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 ใกล้แล้ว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  เอ้าไข่ไม่ยอมออกมาเหรอ เมื่อกี้เห็นไข่มันค้างในนี้น้องๆโอ้ไม่เป็นไรนะเราดูมันเดินไปก่อนละกัน อ่าตัวนี้มี elephant ช้างนั่นเอง ช้างงาหายไปข้างนึงอ่ะ แถมเดินขากระเปกกระเปกกระเปกด้วยโอ้แล้วมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่ยักษ์ ไทรเซราทอปส์ โอ้ เสียงร้องแบบเท่มากเลยน้องๆ อีกสักรอบ โอ้ ว้าว dog น้องหมาสองตัวนั่นเอง ฮู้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 เสียงหมามันเห่าอย่างนี้หรือเปล่านะไหนอีกสักตัวสิ แข่งกันเลยหนึ่งสองไป อ้าวสีเหลืองแซงไปอย่างรวดเร็ว ว้าว milk cow แม่วัวนมของเราเอง มอ มอ มันร้องอย่างนี้เหรอเนี่ยว้าวนั่นเจ้าไดโนเสาร์ มีปีกด้วยเหรอเนี่ยไดโนเสาร์หรืออะไรกันเนี่ย โอ้เปิดสวิตช์ขั้นแรกมีไฟวิบวับ อีกขั้นหนึ่งก็ มีเสียงดนตรีแล้วก็เดินได้ ว้าวก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งกันนะจ๊ะบ๊ายบาย